เดี๋ยวนะ ส้นเท้าแตกเบอร์นี้ทำให้เนียนได้ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นเต็ม feed เลยอดใจไม่ไหวอยากซื้อมาให้คุณพ่อใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ผลมากแค่ไหน มาค่ะจอย unbox มาแล้ว ของส่งเร็วด้วยนะ สั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วอ่ะเอาจะแนบวิธีใช้มาให้ด้วยนะ มาเรามาเปิดกล่องเลยค่ะฟาบโอ้ได้ครบเซตเลยค่ะไปะมาดูกันส้นเท้าคุณพ่อ จากเท้าพ่อเมื่อก่อนคือตอนนี้คือดีกว่าเมื่อก่อนมากรู้พ่อใช้ครีมอะไร แต่ได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเนียนแค่ไหน ก่อนอื่นเลยเปิดน้ำยานะคะ แล้วก็ใส่ที่ตรงนี้นะ นี่คือแผ่นที่เราจะทำความสะอาดใบหน้านะคะมันคือสำลีนี่เองค่ะจอยว่าทุกบ้านน่าจะมีนะคะ ทาทาทาน้ำยาทั่วสำลีแล้วก็แปะไปเลยค่ะแต่ลืมใส่ถุงมือ ลืมนะคะ ทุกคนใส่ถุงมือด้วยนะ ได้เวลาเอาออกแล้วค่ะ มาเลยตาม step ก็ขัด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 คืออยู่กันสองคนกล้องไม่เป็นใจมากเลยนะ มาเดี๋ยวจะขัดให้ดูเลยค่ะ ขัดขัดอุ้ยมันออกจริงๆเลยค่ะ ไอ้ที่มันแตกมันด้านอะออกหมดเลยนะเธอ แค่เอาน้ำยาฟอกสำลีไว้ห้านาทีเนี่ยนะ แค่นี้ก็ออกหมดแล้วหรอ โอ้โห ใครอยากซื้อตามจอยเดี๋ยวจะปักพิกัดให้เลยนะ ใส่คลิกเลย